เพื่อนทุกคนนะครับผมก็มาอยู่กับเกม Minecraft วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ Texture Pack ของ PVP นะครับ ก็เป็น Texture Pack อันนี้นะ เนี่ย อันเนี้ย นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ก็เข้าไปดู นี่ เดี๋ยวก่อน Option นี่ จะมีติ๊กถูกเป็นแบบ ที่จริงมันจะเป็นแบบให้เลื่อนเปิดเอา แต่อันนี้มันเป็นติ๊กถูกนะ ก็นี้ นี่เป็นไง เป็นแผ่นไม้ ก่อน นี่เลย โชว์ก่อนเลย นี่ อันนี้คือยาเนี่ย เอฟเฟกต์มัน กลายเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ แล้วก็มาดูบล็อก แล้วก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้แหละ ผมเอาลงไม่หมดอ่ะ ถ้าใครโหลดมาเล่นก็ลองดูเอาเองแล้วกัน นี่เลย นี่ชุดเกราะ จะเป็นเหลี่ยมๆเข้าแบบนี้นะ เหมือน 3D อ่ะ อันนี้เพชร นี่ นี่ <laughs> มันก็หินแล้ว ก็มาดู อันนี้ ฟิน ก็ดาบ เอ้า เหมือนกันอีก ขวาน เขียวก็ได้ เนี่ย เหมือนเคียวเลย เอานี่ เวลาตีปุ๊บมันจะติด critical เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ้าว แบบ เนี่ยเป็นแบบดาวๆเมื่อกี้เนี่ย แล้ว ไปเช็ค เป็นไฟสี เขียวฟ้า นี่ก็จะไม่เปลี่ยนนะมันก็เป็นอย่างนี้ นี้ งู มันก็เป็นอย่างนี้ อย่างนี้เล็งง่ายเล็งโคตรง่าย จะมีแบบเอฟเฟกต์ เป็นอย่างนี้ แล้วเวลามอนสเตอร์ติดไฟ อ้าว เดี๋ยวแป๊บไปลองกับซอมบี้ก่อน เนี่ยมันก็จะเป็น ลุกขึ้นอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ Golden Apple Golden Enchant ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใครจะเล่นผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โหลดเล่นกันได้ วิธีลงก็เหมือนธรรมดาเลย โหลดมาแล้วก็ลงได้เลย ก็เนี่ย ท้องฟ้า บ๊ายบายครับ